Fortuner เข้าใหม่มาใหม่วันนี้ขออนุญาตรีวิวแบบเร็วๆเลย เพราะว่าช่วงนี้ Fortuner ของขาดนะครับของขาดที่ราคาเบาๆนะ ราคาสัก แปดเก้า แสนเนี่ยนะครับกับรถที่ได้ฟังก์ชันครบๆ วันนี้ก็ได้สีเงินนะครับสีเงิน สองจุดสี่ Sigma โฟร์ ปี สองพันสิบแปด มาอีก หนึ่ง คันนะสำหรับใครที่หาอยู่ผมขออนุญาตรีวิวให้ดูก่อนที่จะเก็บงานนะครับมีเก็บต้องเก็บงานบ้าง แต่ว่าถ้ารอเก็บงานเดี๋ยวไม่ได้รีวิวสักที เดี๋ยวลูกค้าถามหารถ Fortuner ราคาเบาๆ ไม่มีขายสักที วันนี้นะมาดูกัน สองจุดสี่ Sigma นานๆจะเข้ามาทีหนึ่งนะ เพราะส่วนใหญ่ Sigma โฟร์ จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันแปด นะจะเป็นเครื่องยนต์ สองพันแปด แต่ถ้าเป็นเครื่องตัวเล็กเนี่ย เครื่อง สอง จี ดี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ตัวเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นขับเคลื่อน สอง ล้อนะแต่ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ Sigma โฟร์ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สวยๆ นะครับ body โครงสร้างนะด้านหน้าสวยเดิมนะครับ ด้านหน้าสวยเดิม มีเก็บอะไรบ้างกันเดี๋ยวผมบอกในคลิปนี่แหละ เพราะว่าถ่ายไปคุณผู้ชมน่าจะเห็นแน่นอน <laughs> ขออนุญาตบอกว่าคันนี้ขออนุญาตรีวิวให้ดูก่อน เพราะว่าที่ร้านไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยไม่ใช่ไม่ค่อยมีหรอก มีคันเดียวนี่แหละตอนเนี้ย <laughs> มีคันเดียว สองจุดสี่ Sigma มีคันเดียว นอกนั้นก็จะเป็นขับ สอง ไป แล้วก็จะเป็น สองจุดแปด ไป ก็เลยได้ สองจุดสี่ มา ก็เลยขออนุญาตอัปเดตหน่อย เพราะว่าผมถือว่าเป็นรถที่ถือว่าได้ฟังก์ชันครบนะสำหรับ สองจุดสี่ Sigma ตอบโจทย์ในเรื่องของประหยัดน้ำมันสำหรับคนที่ไม่ต้องการขับเครื่องใหญ่ แต่ได้ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ได้ดิสเบรกสี่ล้อเบาะไฟฟ้าคู่ ชุดแต่งนี่ rack หลังคาแถมให้เลยสำหรับสายแคมป์เพราะไปแคมป์ได้อยู่แล้วเพราะเป็นขับสี่นะครับนี่ผมบอกไปแล้วว่าจะต้องมีเก็บงานบ้างนะผมเก็บให้นะมีข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับมีรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะครับนะต้องเก็บทรงเก็บสีให้ตัวนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้แต่ขอโชว์ก่อนขอโชว์ก่อนนานๆได้ของมาทีตัวนี้จะเป็นหน้า Full แอล อี ดี แล้วนะครับเป็น bi-beam นะครับ bi-beam projector daytime เป็น Full แอล อี ดี ด้านหน้าแล้วอันนี้เป็น grille หน้าเดิมนะครับเดิมหมดยังไม่มีการไปตกแต่งอะไรขับสี่แบบเดิมๆนะรถใหม่ออกห้างมาก็ประมาณล้านห้าแสนรุ่นเนี้ยตอนนี้ผมขายหน้าร้านอยู่สวยๆนะครับมือเดียวสวยๆเนี่ยแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทได้ สองจุดสี่ Sigma ยางใหม่สี่เส้นแม็กสิบแปดตรงรุ่นนะยางใหม่สี่เส้นใช้งานอีกยาวๆนะหรือใครต้องการชุดแต่งออฟโรดโฟร์วิวเพิ่มก็สามารถทัก inbox สอบถามได้แต่วันนี้ขอขายแบบ real ๆกันก่อน ยังไม่ต้องเก็บงาน ยังไม่ต้องเก็บสี มาเป็นแบบ real time กันเลยนี่แต่ว่าภายในถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าใช้รักษานะครับถือว่าใช้รักษาเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะนะครับตัวปีกเบาะตัวเบาะนะภายในลายไม้ไมล์ก็ไม่เยอะนะคันนี้ไมล์แสนหนึ่งหมื่นสองพันกิโล ราคารถปี หกสิบเอ็ด กี่ปีอะเจ็ดปี นะครับ รถ เจ็ด ปีวิ่งอยู่แสนกว่าโล ก็ได้ฟังก์ชันที่ครบนะ ไม่ว่าจะเป็น multi paddle shift cruise control push start เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด Eco Mode Power Mode วี เอส ซี Auto Stop มีให้ครบนะครับ ดี เอ ซี ระบบขับเคลื่อน สี่ล้อแบบ Part Time มาครบ แอร์ดิจิตอลกล้องถอย อ่า ก็ถือว่าได้ฟังก์ชันที่ คุ้มค่าคุ้มราคากับ Fortuner สองจุดสี่ ขับเคลื่อน สี่ ล้อคันนี้ ของดีมีน้อยก็เลยเน้นย้ำหน่อยนะครับ ของดีสวยๆมีน้อยก็เลยเน้นย้ำหน่อย เพราะถือว่า นานๆมีของมาสักทีหนึ่ง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่า สวยแจ่มเดิมๆ เดิมชนิดว่ายังไม่ได้เก็บสีเลยนะ เดี๋ยวไปเก็บสีให้คุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวไปจัดการเก็บสีเก็บงานให้ ดูกันแบบเรียลไทม์มันก่อน มาถึงล้างนิดหน่อย ยังไม่ได้ฟอกภายในยังไม่ดูดฝุ่นเลย แต่ขอรีวิวก่อน อืม เพราะว่ารุ่นนี้นานๆมีมาสักทีหนึ่งมา นี่คือ Fortuner ที่เข้าใหม่ ช่วงก่อนจะสิ้นเดือนนะครับ ก่อนจะเข้า เดือนของสงกรานต์มาหารถ หารถกลับบ้านสักคันหนึ่งนะครับ หารถกลับบ้านสักคันหนึ่งขับกลับบ้านช่วงสงกรานต์สักคันหนึ่งแนะนำ Fortuner นะ เน้นประหยัดแต่ได้ออปชันที่ครบกับ สองจุดสี่ ปี สิบแปด คันนี้ นะได้ครบหมดนะยางยางใหม่ก็เปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับเปลี่ยนยางนะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อเรียบร้อย นะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อเรียบร้อยอ่ะนี่นี่แถมให้เลย นะนี่แถมให้ สำหรับแบบขนของกลับบ้านนะช่วงสงกรานต์หรือไปพักผ่อนช่วงซัมเมอร์นะใส่ของได้เยอะจริงๆพื้นที่ด้านหลังก็ใส่ได้เยอะนะอันนี้ผมเอาเบาะลงให้ดูเฉยๆ นี่ นี่เอาเบาะลงให้ดู นะครับจริงๆก็วางกับตัวถังวางได้เยอะเนี่ยอันนี้เบาะลงให้ดู นะครับนี่เดี๋ยวเก็บงานให้หมดนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะติเดี๋ยวจะตีผ่านไลฟ์สด นะผิดติดติดติผ่านรีวิวเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับมีริ้วรอยอะไรพวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการทำงานเก็บสีให้ไม่มีอะไรนะแต่ให้บอกให้ชัดเจนตามตรงก่อนว่านี่ผมรีวิวแบบเรียวๆเข้ามาแล้วถ่ายทอดสดถ่ายรีวิวให้ชมกันเลย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รับรองว่า เก็บให้เนี้ยบนะขัดเคลือบเงาให้สวย แต่ว่าของดีของขาดก็เลย รีบหน่อยรีบหน่อยนะครับต้องจวดจวดนะต้องจวดจวดนี่ คูเอ่อคูบล็อก เบาะไฟฟ้าคู่แล้วตัวนี้นี่ นะครับเดี๋ยวจัดการสปาให้หล่อๆเท่ๆกันไป วันนี้ก็มาแบบ ด้นสดกันมาเลยนะครับ เอฟ ซี ที่หา Fortuner อยู่แล้วก็เจาะจงเฉพาะรุ่นนี้ นะครับได้รถสวยๆได้เป็นสีเงินนะผมเรียกเป็นสีเงินแล้วกันดูเป็นมงคลดูเป็นรถทำมาค้าขายนะครับรถ ขับแล้วมีตังค์นะ <laughs> เป็นสีเงินก็แล้วกันนะครับแต่เล่มเขาจะลงเป็นสีเทานั่นแหละก็ฝากอีกหนึ่งคันคุณภาพจากค่ายมงคลคาร์เซ็นเตอร์กับ TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ V Sigma โฟร์ ปี สองพันสิบแปด หรือว่าพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กับราคาที่ประหยัดไปกว่า หกแสน บาท ในราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองจุดสี่ Sigma นานๆมาที ราคานี้ช้าไม่ทัน สวัสดีครับ